สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเปิดปิดตาราง เก้า ช่องในกล้องของเครื่องโทรศัพท์มือถือ huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า ก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรพูดถึงประโยชน์มันก่อน ประโยชน์ของตาราง เก้า ช่องเวลาเรากดกล้องถ่ายรูปขึ้นมาเนี่ยนะ เราก็จะเห็นมันเป็นเส้นๆอย่างนี้นี่เห็นนะเป็นเป็นเส้นๆเส้นๆอย่างนี้เนี่ยนะ อันเนี้ยมันก็มีประโยชน์เอาไว้สำหรับจัดองค์ประกอบของภาพ ให้ ให้มันให้มันน่ารักอ่ะอย่างที่เราอยากได้อ่ะมันมีตารางเก้าช่องจะได้รู้บางทีถ่ายแล้วให้มันอยู่ตรงกลางเออบางคนนี่ถ่ายรูปเอียงกระเทอะไรเหตุกลางนึง เป้มันมีตารางเก้าช่องพี่รู้ไงว่าภาพมันอยู่ตรงกลางไหมอ่ามันก็ดีหรือว่าเจตนาให้เอียงก็ไม่รู้ก็ยังแปลกใจอยู่อ่าแต่ถ้าเป็นมือโปรมันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมอืมอ่ะสำหรับคนบางคนอาจจะรำคาญ รำคาญตารางเก้าช่องจะปิดยังไงอ่าเราก็ไปที่ฟันเฟืองข้างบนมุมขวาสิจ้ะอันนี้มันตั้งค่าได้มันก็จะเห็นนี่บรรทัดที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะตารางเก้าช่องอยู่ตรงกลางๆเนี่ยนะเขาก็จะบอกนี่ตารางบนกล้องตรงเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยปิดได้ก็มาแกะกดตรงนี้ให้ปิดเท่านั้นเองให้เป็นสีดำๆขึ้นมาอย่างนี้อยากจะเปิดก็เปิดตรงนี้นี่แหละพี่ไม่ดีมีอะไรมากมายมันก็จะหายไปเส้นๆเนี่ยนะอ่าเส้นเส้นเส้นตารางของเขาเนี่ยก็จะหายไปก็ประมาณนี้แหละสำหรับวิธีการปิดตารางเก้าช่องในกล้องของหัวเว่ย แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ